สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดเขาศาลา ตำบลจรัส อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ พาทุกท่านมาชมป่านะครับ วันนี้ มาชมหน้าผานะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันว่าบรรยากาศของ บริเวณหน้าผานั้นจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สวยงามมากๆครับ โอ้ แล้วเราก็กลับ มาถึงยัง จุดเดิมนะครับที่บริเวณที่ตั้งของวัดเขาศาลาครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ